สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะพบกับครูรมิตาอีกครั้งในการเรียนรู้เรื่องคำสมาสทบทวนก่อนนะคะคำสมาสมี2รูปแบบ รูปแบบที่1คือสมาสแบบสมาสรูปแบบที่2คือสมาสแบบสนธินะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการสมาสแบบสมาสไปแล้วนะคะและในครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำสมาสแบบสนธิหรือเรียกสั้นๆว่าคำสนธิซึ่งคำสนธินี้ก็จะมีสระสนธิพยัญชนะสนธิและนฤคหิตสนธิในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง สระสนธิ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
มาทบทวนตรงนี้หน่อยนะครับคำสมาสเนี่ยมันจะมี2อย่างนะครับก็คือการสร้างคำสมาสที่สร้างโดยการสมาสแล้วก็คำสมาสที่สร้างโดยการสนธินั่นเองนะครับซึ่งส่วนนี้นะครับวิดีโอนี้จะเป็นคำสมาสที่สร้างโดยการสนธิครับ เราเรียกสั้นๆว่าคำสนธิเนาะซึ่งคำสนธิเนี่ยจะมีลักษณะโดยการเชื่อมคำภาษาบาลีสันสกฤตเข้าด้วยกันเนาะเป็นหนึ่งในชนิดของคำสมาสแล้วก็จะมีการแปลงรูปศัพท์ด้วยนะครับ ลักษณะต่างๆนะครับก็จะมีแบบนี้ครับมาจากบาลีสันสกฤตนะครับศัพท์คำหลักอยู่ด้านหลังเนาะก็คือความหมายครับความหมายหลักจะอยู่ด้านหลังนะครับให้แปลจากหลังมาหน้านะครับแล้วก็สระสนธิเนี่ยศัพท์ตัวหลังเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยออ่างนะครับ มาดูชนิดของคำสนธินะครับ ก็จะมีสระสนธิพยัญชนะสนธิแล้วก็นฤคหิตสนธินะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของสระสนธิเดี๋ยวเรามาดูหลักการนะครับแล้วก็มีรูปแบบไหนบ้างเนาะสำหรับคำสระสนธินะครับ หลักการแรกนะครับจะเป็นส่วนที่ง่ายที่สุดเลยก็คือตัดสระคำหน้าทิ้งใช้สระคำหลังนะครับตัดออ่างคำหลังออกนะครับ อย่างเช่นชละบวกอาลัยนะครับเป็นชลาลัยตัดออ่างของอาลัยทิ้งนะครับแล้วใช้สระอาของอาลัยเลยนะครับ มหาบวกอันนบนะครับก็ ตัดออ่างของคำหลังทิ้งนะครับตัดสระอาของคำหน้าทิ้งนะครับแล้วก็ใช้รอหันของคำหลังเป็นมหันนบนะครับ วิทยะบวกอาลัยตัดออ่างทิ้งนะครับเป็นวิทยาลัยประชาอากรนะครับตัดสระอาของคำหน้าทิ้งนะครับตัดออ่างของคำหลังทิ้งนะครับแล้วก็จะได้เป็นประชากรนะครับ ลองมาทำดูนะครับข้อนี้นะครับได้ว่าอะไรครับ พุทธะบวกโอวาท ตัดออ่างของคำหลังทิ้งนะครับเอาไปเชื่อมกับคำหน้าเป็นพุทโธวาทครับถูกต้องครับอนะบวกเอกตัดออ่างของคำหลังทิ้งครับแล้วก็เอาไปแทรกกับตัวหน้านะครับก็คือเป็นอเนกนั่นเองนะครับ แทรกแค่นอหนูนะครับไม่ต้องไปแทรกทั้งออ่างนอหนูนะครับคำนี้เขียนแบบนี้นะครับอเนก สระสนธิแบบที่2นะครับคือ ตัดสระคำหน้าใช้สระคำหลังตัวนี้จะเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่สระคำหลังเนี่ยเราจะเปลี่ยนอะเป็นอาคือเปลี่ยนเสียงสั้นให้เป็นเสียงยาว เปลี่ยนอุเป็นอูคือเปลี่ยนเสียงสั้นให้เป็นเสียงยาวหรือเปลี่ยนสระไปเลยเป็นโอเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่นประชาบวกอธิปไตย ตัดสระคำหน้าคือประชาทิ้งนะครับตัดออ่างคำหลังทิ้งนะครับแล้วให้เปลี่ยนนะครับ คำว่าอธิปไตยนะครับคำว่าอะเป็นสระอะเปลี่ยนเป็นสระอานั่นเองนะครับเป็นประชาธิปไตยครับ ธรรมะบวกอธิปไตยนะครับเปลี่ยนออ่างนะครับตัดออ่างทิ้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนสระอะเป็นสระอาเป็นธรรมาธิปไตยครับ ราชะ บวกอุปถัมภ์ อุปถัมภ์ตัดออ่างทิ้งนะครับเปลี่ยนสระอุเป็นสระอูเป็นราชูปถัมภ์ครับ กุศลบวกอุบาย ตัดออ่างทิ้งนะครับเปลี่ยนสระอุตรงคำว่าอุนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นสระโอก็เป็นกุศโลบายนะครับ ลองทำนะครับ ราชะบวกอุบายครับ ราโชบายครับตัดออ่างทิ้งเปลี่ยนอุเป็นโอเป็นราโชบายครับ ชละบวกอุทกครับ ตัดออ่างทิ้งเปลี่ยนอุเป็นโอเป็นชโลทกครับ แบบที่3แบบต่อมาก็คือเหมือนเดิมครับตัดสระคำหน้าทิ้งนะครับใช้สระคำหลังแต่คำหลังนะครับก็จะเปลี่ยนจากอิเป็นเอนะครับ อย่างเช่นปรมะบวกอินเป็นปรมินหรือปรเมนก็ได้นะครับ นระบวกอิศวรเป็นนเรศวรนะครับ นระบวกอินเป็นนรินหรือนเรนก็ได้ครับ มหะบวกอิสีเปลี่ยนอิเป็นเอเป็นมเหสีนะครับ ลองทำดูนะครับคชะบวกอิน ได้เป็นคชินและคเชนนะครับคำไหนก็ได้นะครับ มหาบวกอินครับตัดสระอาข้างหน้าทิ้งครับตัดออ่างทิ้งครับได้เป็น มหินหรือเปลี่ยนอิเป็นเอเป็นมเหนนะครับ แบบสุดท้ายนะครับสระคำหน้านะครับจากอุหรืออูเปลี่ยนเป็นวอ จากอิหรืออีเปลี่ยนเป็นยอนะครับ อูวออียอนะครับตามรูปปากเลยครับรูปปากของเราอูเนี่ยมาจากวอแหวนเนาะอีก็เป็นยอยักษ์นะครับอูวออียอนะครับ มติบวกอธิบายเปลี่ยนอิคำหน้าเป็นยอยักษ์ครับ เป็นมัตยะ ตัดออ่างทิ้ง เปลี่ยนอะเป็นอาเป็นมัตยาธิบาย ราชินีเปลี่ยนอีเป็นยอเป็นราชินียะ อะบวกอนุสรณ์ เปลี่ยนอะเป็นอาราชินียานุสรณ์ราชินยานุสรณ์นะครับ ธนูเปลี่ยนอูเป็นวอเป็นธนวะ บวกอาคมเป็นธันวาคมครับ สินธุเปลี่ยนอุเป็นวอ บวกอานนท์สินทวานนท์ครับ ลองมาดูคำนี้ครับ อัคคีบวกโอภาสครับ เปลี่ยนอีเป็น ยอเป็นอัคยะนะครับแล้วก็โอภาสเป็นอัคโยภาสตรงนี้นะครับคอควายซ้ำเราตัดออก1นะครับ จักขุเปลี่ยนอุเป็นวอ ตัดออ่างทิ้งเอามาต่อกันจักขวะบวกอาพาธเป็น จักขวาพาธนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับคำสระสนธิก็จะมีทั้ง4แบบนี้นะครับ
ค่ะ จบแล้วสระสนธินักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะสรุปสระสนธิคืออะไรคะสระสนธิก็คือการนำสระมาสนธิกันหลักการดังนี้ตัดสระท้ายคำแรกใช้สระแรกคำหลัง ตัดสระท้ายคำแรกเปลี่ยนสระแรกคำหลังโดย เปลี่ยนดังนี้สระอะเปลี่ยนเป็นสระอาสระอิเปลี่ยนเป็นสระเอสระอุเปลี่ยนเป็นสระอูหรือสระโอเปลี่ยนเสียงสั้นเป็นเสียงยาวนั่นเอง พบกันใหม่ในคาบเรียนภาษาไทยต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ